สวัสดีครับเสือแบล็ค
สวัสดีครับผมเสือแบล็คทอพราน49ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้สภาพร่างกาย
ตอนนี้ ตอนนี้สภาพร่างกายก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยแล้วครับ
นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เราต่อยในรายการวันหลักนะฮะ
เป็นครั้งที่สองครับครั้งที่
ครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครับ
เราเป็นไงบ้างการฟิตซ้อมซ้อมมาประมาณเป็นระยะเวลาเนี่ย กี่อาทิตย์
ก็ ซ้อมมาประมาณเก็บประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับเพราะว่าหลังจากนิ้วเจ็บนิ้วก็ยังซ้อมอยู่แต่ซ้อมเบาๆหลังจากถอดเหล็กออกก็ซ้อมเต็มที่ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
แล้วพูดถึงนิ้วคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
ปกติแล้วครับ
ปกตินะคือยังต่อยได้สบายๆเรียกว่าไม่มีปัญหาเลย
ครับ ไม่มีปัญหาครับต่อยได้ปกติทุกอย่างครับ
กับคู่ต่อสู้ที่จะเจอกับเรา
ก็คู่ต่อสู้คนนี้ก็ เก่งครับแล้วก็ไวด้วยสเต็ปขาเขาน่าจะเป็นมวยที่น่าจะแข็งแล้วก็เก่งที่สุดเท่าที่ ผมเคยเข้ามาชกในวันนะครับ
คือในไฟท์ที่เราชกในวันคนนี้นี่น่าจะแบบเรียกว่ามือวางดีที่สุดแล้ว
น่าจะ ใช่ครับ
นอกจากความเร็วแล้วยังมีอะไรที่เรารู้สึก กังวลใจมั่งครับ
ก็ถามว่ากังวลใจไหมก็ไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมก็ต่อยกับฝรั่งมาหลายประเภทแล้ว ก็เหมือนกันครับ
เรื่องของรูปร่างเป็นไงครับ
รูปร่างก็ปกติเหมือนทุกๆไฟต์ครับเพราะว่าเสียเปรียบความสูงอยู่แล้วครับ
เอาเสียเปรียบความสูงเยอะไหมเยอะไหม
ใช่ครับ ไฟต์นี้ไม่น่าจะเยอะครับเขาน่าจะสูง175ผมสูง170เพราะว่าไฟต์ก่อนๆผมต่อยคู่ชกสูง180ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ เฮ้ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของแง่ของแบบรูปร่างนี่ถือว่าเบาขึ้นมาหน่อยนะ เบาขึ้นมา
ใช่ครับ
<laughs> เบาขึ้นมาหน่อยนะ
รูปร่างเบาขึ้นมาแต่ว่าฝีมืออัพขึ้นครับ
เอาขึ้นโอเคสวนทางกันหน่อยสวนทางกันหน่อยแต่นี้พูดถึงความมั่นใจของเราเนี่ยเราคิดว่าเกม
ครับ
ในวันเสาร์เนี่ยคิดว่ามันจะจบยังไงครับ
ผมก็เตรียมมาทุกอย่างครับทั้งเกมยาวแล้วก็เกมสั้นถ้ามีโอกาสปิดเกมก็จะปิดเลยแต่ถ้า ปิดไม่ได้ก็ต้องเล่นเกมยาวครับเพราะว่าคู่ชกผมไม่ประมาทคู่ชกครับคู่ชกเขาเก่งครับทุกๆไฟต์คู่ชกเก่งหมดผมไม่เคยประมาทคู่ชกครับ
พิกัดที่เราชกอยู่ในตอนนี้เป็นไงครับ
พิกัดที่ผมชกก็แบนตัมเวทก็พอดีครับไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินครับ
ลดมากไปไหมยังลดอยู่ไหมยังต้องลดเยอะไหม
ไม่ต้องลดเยอะครับถ้าถามว่าถ้าผมไม่พยายามกินให้น้ำหนักขึ้นมาก็น้ำหนักก็คงแบบน้อยแต่ว่าตัวผมพยายามกินให้น้ำหนักขึ้นมาแล้วก็ค่อยลดลงแบบนี้มา
ต่อ ครับต่อไฟเนี่ยตัวเสือแบล็คเนี่ย ทำน้ำหนักนะฮะประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน3 โลครับ
ไม่เกิน3 โล
เพราะว่า เวลาที่ผมซ้อมหนักๆนะน้ำหนักผมก็จะอยู่ที่65ครึ่ง66แต่ว่ามันจะดูเสียเปรียบ เกินไปผมก็เลยพยายามซ้อมเสร็จก็กินให้ขึ้นมา70ขึ้นเพื่อจะได้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ค่อยลดลงมาดีกว่าครับ
ก็คือกินหน่อยมันจะได้มีแรงปะทะมีอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้พูดถึง นักมวยคนหนึ่งในวันซึ่งต่อยในวันลุมพินีอยู่นะฮะแล้วก็ฟอร์มกำลังดีด้วยอย่างคีเรียมเนี่ย คีรันใช่ไหม
เข็มรัน
เคียมรันโอเคผมออกเสียงผิดขออภัย
ก็ สำหรับเข็มรันก็ได้เสมอครับผมก็พร้อม
อือฮึอือฮึ
เขา เยาะเย้ยผมไม่ผมก็ไม่ต่อ ต่อรอวันและเวลาอย่างเดียวครับ
อือฮึอือแต่ถ้าเกิดพี่อยากจะถามย้อนกลับไปเหตุการณ์ในวันนั้นมันเป็นไงครับมัน
เหตุการณ์วันนั้นผมก็ยอมรับในความพ่ายแพ้ตัวเองครับแต่ว่าผมรู้ตัวเองว่าร่างกายผมเป็นยังไงพร้อมหรือไม่พร้อมแต่ก็ผลมันออกมาอย่างนั้นแล้วก็ยอมรับแล้วก็กลับมาแก้ไขตัวแล้วก็ กลับมาแก้ไขตัวเองแล้วก็พร้อมไปแก้มือกับเข็มรัน แน่นอนครับ
ถ้าตัดในเรื่องแบบถ้าพูดถึงนะในเรื่องของ ตัวเคียมรันเนี่ยเป็นคนที่อาจจะ พูดเก่ง
ครับ
อาจจะแบบแหมพูดเยอะพูดเก่งอะไรประมาณนี้ถ้าตัดในเรื่องนี้ออกเราคิดว่าฝีมือของเคียมรันเป็นไงครับ
ฝีมือของเคียมรันก็ไวครับไวแล้วก็ถามว่าเก่งไหมก็เก่งครับแต่ว่า ความหนักผมยังไม่รู้ว่าหนักจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมโดนนั้น มันยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่า เขาเวลาเขาโดนของผมนะเขาทนได้ไหมเพราะว่ามัน เกมมันสั้นไปครับวันนั้นมันเลยทำให้ไม่รู้ว่าเขาหนักจริงหรือเปล่าผมก็อยากจะรู้ว่า เขาหนักจริงไหมครับ
และในบรรดารุ่นแบนตัมเวทที่เราชกอยู่เนี่ยเราคิดว่าในบรรดา นักสู้ ที่ผ่านๆมาที่ยังชกนะฮะ
ครับ
คนไหนน่าสนใจมากที่สุด
ก็น่าสนใจทุกคนครับที่อยู่ใน ranking 5คนครับก็สนใจในตัวคนที่อยู่ใน ranking หมดครับเพราะว่าผมก็อยากไต่เต้าตัวเองขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ใน ranking ยังครับ
ยังครับ
หวังว่าถ้าในวันเสาร์เนี่ยชนะนี่เราคิดว่าเราน่าจะถ้าชนะสวยๆคิดว่า น่าจะติด ranking หน่อยไหม
ก็ถ้าชนะสวยๆก็ถ้าติดก็ดีครับไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็ทำต่อไปครับ
สุดท้ายนี้นะครับวันเสาร์
เพราะเรื่องนี้ครับเห็น เสือแบล็คบอกว่าอยากจะติด ranking เนี่ยก็มี ranking ที่อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับที่แบบเขาเรียกว่าตกขบวนไปคือนิโคถ้าในอนาคตนะครับผมถ้าเจอนิโคเสือแบล็คมองตัวเองแบบจะสู้ในรูปแบบไหนไงกับทางนิโคครับ
โอ้ท่านนิโคก็ทั้งใหญ่ทั้งเก่งนะครับก็เป็นงานยากแต่ถ้าได้เจอก็เราก็ต้องกลับไปซ้อม เพื่อชกกับเขาในเกมที่เราต้องวางแผนในการซ้อมไว้ครับแต่ถ้าถามว่าต่อยกันได้ไหมก็ต่อยกันได้เราอาจจะเป็นรองหรือว่า รูปร่างยังอาจจะเก่งไม่เท่าเขาแต่ว่าถ้าได้ชกก็ต้องกลับไปซ้อมทำร่างกายปรับสภาพตัวเองให้คู่ควรกับเขาครับ
เพราะเรื่องนี้ครับถ้าเกิดว่าตั้งเป้าในตอนนี้เนี่ยนะผมก็คือถ้าสมมุติว่าเสือแบล็คเข้ามาอยู่ในอันดับ ranking แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ย คิดว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกับทางด้านแชมป์เลยเนี่ยทางด้านของแฮกเกอร์ตี้เนี่ย ในมุมของเสือแบล็คนะครับถ้าเกิดว่าเจอกับแฮกเกอร์ตี้กับทางนิโคเนี่ยคิดว่าเกม ระหว่างสองคนนี้เนี่ยคิดว่าเกมไหนมันจะ ง่ายกว่ากันในมุมของเสือแบล็คถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้เจอครับ
ก็สำหรับผมก็ ระหว่างนิโคกับโจนาธานผมก็คิดว่า นิโคเป็นงานยากกว่าครับเพราะว่าเขา ทั้งสูงทั้งใหญ่แล้วก็อาวุธมวยไทยครบเครื่อง แล้วก็น้ำอึดน้ำทนก็ดีกว่าครับ
อืมแล้วอีกกติกาหนึ่งที่คู่กันเลยก็คือคิกบ็อกซิ่งตอนนี้เสือแบล็ค พร้อมที่จะแบบว่าควบคู่ไปกับสองกติกาในส่วนตัวคิกบ็อกซิ่งด้วยไหมครับ
ก็ถามว่าควบคู่ไปไหมก็ควบคู่ครับผมก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้โฟกัสอยู่ที่มวยไทยมากกว่าเพราะว่า โฟกัสอยู่ที่มวยไทยมากกว่าครับเพราะว่า คิกบ็อกซิ่งนี่ไม่รู้ว่าจะได้ชกหรือเปล่าแต่มวยไทยนี่ได้ชกแน่นอนก็ มุ่งมั่นไปทางมวยไทยครับ
แล้วที่ผ่านมานี่เคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาบ้างหรือยังครับ
ก็เคยต่อยในรายการอื่นครับแต่ใน ONE ยังไม่เคยครับ
อืม
อ่ะนิดหนึ่งพี่ขอถามหนึ่ง ในฐานะนี่ มันจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนละระหว่างคู่ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็ก ในส่วนตัวของเราอะมุมมองคู่นี้เป็น weight ที่เราชกอยู่ด้วยเรามองว่าไงครับ
ก็สำหรับผมก็พี่ซุปเปอร์เล็กทั้งใจอยู่แล้วครับเพราะว่าผมก็สนิทกับพี่ซุปเปอร์เล็กด้วย ถ้าได้ชกกันก็พี่ซุปเปอร์เล็กก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักรูปร่างครับแต่ว่าผมก็เชื่อใจใน ฝีมือพี่ซุปเปอร์เล็กครับว่าพี่ซุปเปอร์เล็ก ย้ำแค้นได้แน่นอนครับ
ไงย้ำแค้นได้เนาะ อ่ะสุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้ละแฟนๆมวยก็รอเชียร์เราในวันเสาร์นี้มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราอยู่ครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เสือแบล็คแล้วก็นักมวย คนไทยทั้ง3คนทั้งเสือแบล็คแล้วก็ทรงชัยน้อยแล้วก็เดชดวงเล็กช่วยเป็นกำลังใจให้นักชกไทยทั้ง3คนด้วยนะครับขอบคุณครับ